สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับพอดีวันนี้มีรถเสือหมอบนะครับ มาจากโรงงานล็อตหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับ จริงๆอ่ะเขาบอกมาตั้งแต่มาจอดอยู่ที่หน้าโกดังเราเนี่ย <coughs> ตั้งแต่ตีสี่โอ้โหผมก็ก็รอสักพักนึงนะครับ เป็นรุ่นใหม่ผมก็ตื่นเต้นนะรุ่นเนี้ยเพราะเราเห็นเห็นแบบอยู่แล้วว่าสเปคก็ดีนะครับ ใส่ดุมใส่อะไรมาก็ดี อยากจะให้แฟนๆได้เห็นเร็วๆเหมือนกันนะครับ ว่ารุ่นนี้มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ผมก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะผมเพิ่งกลับมาไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับเนี่ยรถนะครับรถมาแล้วเนี่ยชมกันนะครับอ๋อนี่น่าจะเป็นกล่องกอริลล่ารุ่นอะไรเอ่ยอืมอ่าของมาในตู้นะครับอ๋อเขาลงไปสักพักหนึ่งแล้วอันนี้ผมเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวชมกันนะครับอืมของของลงตรงไหนครับเนี่ย ลงแล้วเหรอ ลงตรงนี้ ตัวอย่าง อ๋อตัวอย่างแกะแล้วเหรอโอ้โห นี่ครับนี่ครับเขาแกะมาดูแล้วในรุ่นใหม่เราต้องตรวจตรวจเช็คก่อนนะครับเสือหมอบดิสเบรกนะครับหมอบดิสเบรกอืมนะครับดิสเบรกอ่าขอบล้อสูง ชื่อรุ่น เอ่อ รุ่น Rider ไนน์ วัน วัน นะครับ Gorilla Rider ไนน์ วัน วัน กี่ speed ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดผมบางทีแบบ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกว่าของจะอะไรจะเข้ามาบ้างนะครับ นะครับ จานหน้าสามจานหลังเจ็ดนะครับเบรกใช้เบรกใช้เบรกของดีด้วยนะนะครับนี่เป็นของดีเบรกใช้ดุมดุมก็ดีนะดุมดีเลยอืมเป็นดุมแบบดุมแบบที่มันติดเขาเรียกอะไรอะพวกเกลียวอะไรมันติดอยู่ในดุมนะครับพวกนี้ดุมพวกนี้บุดุมดี มันจะทนนะครับ การทำสีมาก็เป็นสีแบบฟิล์มนะครับ สีแบบฟิล์มสีแบบฟิล์ม สวยใช้ได้เลย งานเงินก็ถือว่าดี เฟรมเหล็กนะฮะ เฟรมเหล็ก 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 แล้วก็ เดี๋ยวผมรีวิวเต็มๆให้ดูดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จักรยานเสือหมอบ กอริลล่า รุ่น Rider เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เฟรม เป็น เหล็กนะครับ ไฮเทน steel นะครับ ผมดูเฟรมด้านนอกก่อนดีกว่า เฟรมจะเป็น Endurance นะครับ โค้งๆขี่สบาย ยิ่งเป็นเหล็กจะยิ่งนุ่มเนี่ย นะครับ ทำสีด้วยระบบฟิล์ม สีมันก็สวยดีนะ นี่ผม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 แกะจากกล่องอะผมใจร้อนนะอยากให้เห็นกันเร็วๆนะครับ ดิสเบรกนะครับ ดิสเบรก ดิสเบรกตัวตัวจับเบรกนี่ของดีเลยนะครับ เกียร์เกียร์เป็นอะไรเอ่ยผมยังไม่เห็นเลยขี้เกียจก้ม เกียร์เป็นเกียร์เกียร์ เกียร์เกียร์ผลักกันนะครับ มีปุ่มกด กดเร่งความเร็ว ตรงนี้ จานหน้าสามทั้งหมดนี่ยี่สิบเอ็ด speed นะครับ จานหน้าสาม จานหลัง เจ็ด นะครับ เจ็ดคือข้างบนเนี่ยใหญ่สุดเล็กสุดเล็กสุดทำความเร็ว นะครับ ใหญ่สุดนี้ ขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ใช้แรงน้อยๆนะครับ ข้างหลังมีดิสเบรก นะครับ ขอบล้อสูง ลายสวย ใส่ชื่อรุ่น Rider เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่ะดูดุมอ่ะ ยังมีเป็นโอกาสที่ได้แกะแกะกล่องนะครับ เราจะได้เห็นว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ดุมแบบเนี้ยดีแข็งแรงนะครับ ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวจริงๆให้ นะครับ สวยสวย Gorilla Rider ไนน์ วัน วัน เห็นเขาแจ้งมาว่าน่าจะมีสัก สามสี่สีมั้งครับ ผม ผมยังไม่เห็นเลยของเพิ่งลงมานะครับ ผมใจร้อนนะอยาก อยากเห็นเร็วๆนะครับ เขาเลยเอามากางเอาไว้ให้ให้ชมกัน นะครับ ยังไงเดี๋ยวรีวิวตัวเต็ม แล้วก็สี ครบๆนะครับผมทำให้ดู นะครับ Gorilla Rider ไนน์ วัน วัน นะครับ ชมที่โกดังจักรยาน Nateeb ได้นะครับ มีของอยู่เยอะแยะเลย สวัสดีครับ